ไงบ้างคะวันนี้มาร่วมงานใหญ่ด้วยกันเป็นความรู้สึกตื่นเต้นไหม
โอ้ก็ตื่นเต้นมากๆครับ เจอนักแสดงรุ่นใหญ่ๆเจอผู้กำกับเจอคนเยอะมากๆครับวันนี้แล้วก็เป็นครั้งแรกของพวกเราด้วยที่มางานนาฏราชครั้งนี้ก็ตื่นเต้นมากๆครับ
ก็รู้สึก ดีใจครับที่ ได้มาเห็นพี่ๆเพื่อนๆหรือว่าน้องๆในวงการ ได้มาอยู่งานที่ถือว่า เป็นงานที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆของวงการบันเทิงไทยวงการโทรทัศน์ทีวีไทย เราในฐานะนักแสดงก็รู้สึกดีใจครับที่ได้รับเชิญมาแล้วก็หวังว่าวันหนึ่ง เราเองจะมีชื่อนอมินีในนั้นพวกเราเองก็จะต้อง สร้างผลงานให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆครับ
เราพูดถึงว่าในอนาคตเราก็อยากมีชื่อเข้าชิงบ้างก็ต้องมาพูดถึงซีรีส์ของเราเป็นไงบ้างคะซีรีส์ตอนนี้กำลังเข้มข้นมากๆเลย
ครับก็ผ่านไป10ตอนแล้วเราก็รู้สึกว่า เวลามันก็ผ่านไปเร็วเหมือนกันเพราะว่าจริงๆโปรเจกต์นี้ก็ ค่อนข้างผ่านเวลามาค่อนข้างนานแล้วครับประมาณปีเกือบปีครึ่ง ก็ดีใจครับที่กระแสตอบรับดีมากๆแล้วก็ ได้เห็นแรง support จากแฟนคลับจากคนดูว่าเขา enjoy กับ ซีรีส์ที่เราตั้งใจทำก็รู้สึกดีใจ
แล้วเวลาคะ
ก็ดีครับ เพราะว่า มันก็เป็นสิ่งที่เราทำในระยะเวลา3สิ่งที่เราทำระยะเวลา3เดือน มันก็ เหมือนเป็นการแบบทำงานที่ค่อนข้างจะหนักพอสมควรนะครับ เราก็ มีอะไรแบบ หลายอย่างมากๆที่เราแบบสู้ไปด้วยกันในตอนที่ถ่ายแล้วก็แบบ เวลามันน้อยมากๆแล้วก็รวมถึงปัญหาหลายๆอย่างแต่สุดท้ายแล้วพอมันออกมาแบบ นี้แล้วก็มีคนติดตามมีคนดูเราก็ดีใจครับ เพราะว่าเราก็ ดีครับที่มีแบบ ผลงานออกมาแล้วเรา ผมพูดเริ่มพูดไม่รู้เรื่องแล้วนะผมเนี่ย
เดี๋ยวผมพูดเองครับ เขาตื่นเต้น
เป็นซีรีส์เรื่องแรกที่เราเล่นด้วยกันแล้วกระแสตอบรับดีมากๆรู้สึกภูมิใจไหม
ก็
ภูมิใจคือเราภูมิใจตั้งแต่ตอนถ่ายเสร็จแล้วครับเพราะว่า มันเป็นโปรเจกต์ที่มีเวลาใช้เวลาค่อนข้างนานในการพัฒนาบทจนถึง อะไรหลายๆอย่างก็เกือบ2ปีแล้วตั้งแต่ teaser ออกมาแถลงข่าวปี 2023 เดือนพฤศจิกา จนมาถึงตอนนี้ เราก็รู้สึกว่าแบบการเดินทางของเรามันก็ มาค่อนข้างไกลพอสมควร ไม่ใช่แค่เรื่องซีรีส์อย่างเดียวแต่การที่ผมได้รู้จักเขาด้วยเป็นเวลาปีครึ่งเกือบ2ปีที่ได้อยู่ด้วยกันได้ ไปเล่นบาสด้วยกันได้ทำความรู้จักกันจริงๆมันก็ส่งผลทำให้การแสดงของเรามันก็ดีขึ้น ทำให้คน แบบอินแล้วก็เชื่อมากขึ้นอะไรเงี้ยครับ ก็ รู้สึกว่า มันก็เป็นจุดเริ่มต้นเพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะมีซีรีส์ด้วยกันอีก เราก็ต้องในฐานะนักแสดงคนทำงานเราก็ต้อง เข้าแบบศึกษา character ของตัว พวกเราทั้งสองคน แล้วก็ดูว่ามันแตกต่างไงกับเรื่องแรกทำยังไงให้คนที่เขาติดตามเราอยู่แล้ว เป็นคนคอยเชียร์และรักและ support อยู่แล้ว ให้เห็นมิติใหม่ เห็น character ใหม่ ของพวกเราทั้งสองคน หรือว่าในเรื่องของความพัฒนาในฐานะนักแสดงเองก็ตาม
Final EP sold out แล้วเป็นไงบ้างคะแฟนๆซื้อบัตรกันกดแทบไม่ทันเลย
โอ้ตอนแรกก็ แอบแบบกังวลว่าจะหมดกันไหมจะมาดูกันเยอะไหมอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าพอเห็นว่าโซเอาแล้วก็รู้สึกดีใจครับแล้วก็
จริงๆเรื่องพวกนี้เราไม่สามารถ ไป
ได้
บังคับหรือว่า หวังหรือภาวนาแน่นอนครับ เราก็อยากให้ คน มาดูทั้งหมดแต่ว่า เหมือนกันเราก็รู้ว่ามันเป็น factor ที่เราไม่สามารถควบคุมได้ เราก็ แต่ว่าพอมันโซเอาปุ๊บเราก็ทำให้เรารู้สึกดีใจขึ้นไปอีกว่าเออเฮ้ย มันก็ ดีใจที่คนเขารักแล้วก็ support เราอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นแรง บันดาลใจกำลังใจให้พวกเราพัฒนาตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆ สนุกกับการที่เราอยู่ตรงนี้มาก ๆ เพราะเรารู้ว่ามีคนรักแล้วก็ support เรามากแค่ไหน
เห็นว่าจะมี fan day ที่เวียดนามด้วยอันนี้ถือว่าเป็นมีตแรก ๆ ของเราทั้งคู่ด้วยไหมคะ
ใช่ครับ ก็
ถ้าเป็นต่างประเทศใช่ไหมต่างประเทศก็ถือว่าเป็นประเทศแรกเลยนะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
ก็ ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ใช่ตอนนี้เราก็วาง
<laughs>
plan กันอยู่นะครับว่า
ก็ plan ๆครับ
จะทำอะไรหรือว่าจะมีโชว์ยังไงเราก็ยัง เตรียมพร้อมกันอยู่ครับอยู่ในช่วงเตรียมพร้อมแล้วก็ เตรียมตัวไปเจอกันได้นะครับ
เพราะว่าตัวผมเองก็ยังถือว่าเป็น
ที่เวียดนาม
มือใหม่ในเรื่องของการอยู่บนเวที ก็ต้องให้รุ่นพี่สอน
โอ้รุ่นพี่เหรอครับ ผมว่าคุณก็ไม่ใช่รุ่นน้องนะครับคุณก็
ถ้าในเรื่องนี้ก็อาจจะนะ
<laughs>
อ่ะ เรามาพูดถึงfinal ใน final เราจะมีเตรียมโชว์หรือว่าเตรียมอะไรพิเศษให้แฟนๆไหมคะในโรง
แน่นอนครับสำหรับ Final EP ก็คือจะมีการร้องเพลงประกอบทั้ง 3 เพลง ที่เรายังไม่ได้มีโอกาสร้องเพลงนี้สดให้ใคร ในอีเวนต์ไหนเลย แล้วก็
ก็อยากเก็บไว้เป็น
อยากเก็บไว้
ใช่เป็นงานแรกที่เราร้องเพลงประกอบซีรีส์อะครับก็ให้เป็นตอนจบ ไปเลยครับ
แล้วก็รวมถึงการได้พูดคุย กับพี่ผู้กำกับพี่อาร์ตหรือว่านักแสดงที่จะมาในวันนั้นด้วยก็คือน้องนีโอกับม่อน ก็รู้สึกว่าเราจะได้มาแชร์ประสบการณ์ว่าระหว่างทาง ไม่ว่าจะก่อนระหว่างหรือหลังที่เสร็จแล้ว เรามีความรู้สึกยังไงกันบ้าง journey ของเราเป็นยังไงบ้าง ก็จะได้มีโอกาสแชร์ให้ทุกคนฟัง ว่าตัวละครเนี้ยที่มาความเป็นมามัน เป็นยังไงความรู้สึกเราที่ได้เล่นหรือว่า เราได้รับอะไรจากตัวละครนี้บ้าง เราได้รับอะไรจากเรื่องนี้บ้าง ก็หวังว่าเราจะมีโอกาสได้แชร์อะไรเล็กๆน้อยๆที่เราได้ซึมซับมาจากเรื่อง My Golden Blood ให้กับทุกคนได้ฟัง
สุดท้ายเลยให้น้องกวินฝากถึงซีรีส์ของเราที่เหลืออีก2ตอนสุดท้ายให้แฟนๆหน่อย
ก็ ฝากด้วยนะครับ เราก็ผ่านกันมาแล้ว 10 ตอน ช่วงนี้ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายแล้วของซีรีส์เรานะครับ ก็อยากจะให้มาลุ้นกันว่าสุดท้ายมาร์คกับตองจะลงเอยกันไหม หรือว่าสุดท้ายตองจะรอดหรือเปล่า อาจจะโดนมาร์คกินตอนจบก็ได้นะครับ <laughs> ก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่า
ก็พลิกเลยนะ สรุปมาร์ค
สุดท้ายโดนสุดท้ายสรุป
คือตัวร้ายที่แท้จริง
โดนมาร์คกินนะครับตอนสุดท้าย ครับผมก็ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ วันพุธ สองทุ่มครึ่งนะครับ ทางช่อง GMM 25 นะครับ
ครับแล้วก็ Final EP นะครับสำหรับคนที่มีโอกาสได้กดบัตรแล้วก็ได้ไปเจอพวกเรานะครับ ไว้เจอกันวันที่ 28 นะครับ ส่วนใครที่ กดบัตรไม่ได้หรือว่าไม่มีโอกาสได้มาก็สามารถดู live stream ได้นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผมครับครับ